คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับ ก็กลับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Mahjong Ways ภาคสองนะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ หนึ่งหมื่น นะครับ bet แรกนี้ผมจะเริ่ม bet หนึ่งร้อยไปเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เข้ามาเล่นแล้วรอบหนึ่งนะครับ น่าจะปั้นทุนห้าร้อยนะท่านผู้ชมแตกดีเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็กลับมาย้ำอีกสักรอบแล้วกันนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ งบหนึ่งหมื่นนะครับ มา เดี๋ยวเอาใจช่วยหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้ามันแตกสักเท่าสองเท่าของทุนนี้ผมว่าจะพอแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะท่านผู้ชม มา เดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet แล้วกันนะครับ จัด bet ห้าร้อยไปเลยครับท่านผู้ชมถือว่าใจแลกใจนะครับ ไม่รู้ว่าจะแลกได้หรือเปล่านะ <laughs> มาต่อเลยเพื่อน สวย โอเค ได้มาที่ พันห้าร้อย นะครับ ช่วงนี้เกมไหนที่ผมเล่นแล้วมันแตกดีก็อาจจะกลับมาย้ำบ่อยหน่อยนะครับ สำหรับใครสนใจที่อยากจะเล่นตามนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้แล้วกันนะครับ มาต่อว่า โอ้โห ไม่ไหลว่ะท่านผู้ชมคูณห้านะครับ bet ห้าร้อยนี่เข้าฟรีสักรอบก็ยังดีนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะท่านผู้ชม สวย โอเค ได้มาที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าตามทุนไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชม bet ห้าร้อยถ้ามันแตกก็ได้เยอะนะครับ โบเบ้า สวย ขอหนึ่งตัวครับ มาหรือเปล่าท่านผู้ชม โอ้โห ไม่ไม่เฟี้ยวเลยว่ะ มาเดี๋ยวผมจะลอง bet หนึ่งพันสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม ตอนนี้ทุนผมเลยที่ ห้าพัน นะครับ เบ็ด หนึ่งพัน ยังไม่เข้าฟรีนะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครับ มาเปล่า จัดหน่อยเพื่อน สักรอบครับผม ลงครับ โบ๊ะ โบ๊ะเข้าให้ อื้อหือ เรียบร้อย เอาแล้วไง ไม่แตกก็ให้มันรู้เรื่องไปนะครับ เบ็ดตั้ง หนึ่งพัน นะท่านผู้ชมมา เดี๋ยวเรามาลุ้นฟรีเกมกันต่อนะครับ หมุนฟรี สิบ รอบนะครับ ดูซิว่าเบ็ด หนึ่งพัน กำไรจะบวกเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ภาวนาขอให้มันไม่พลาดแล้วกันนะครับ
东园一点红。
มา แตกหนักๆหน่อยเพื่อน ต่อครับ อือหือ อะไรวะ ตอนนี้หมุนฟรีเหลือที่ห้ารอบนะท่านผู้ชม โอเคสวย ต่อเพื่อน อือหือ มาคูณสิบสักรอบครับ โอเคสวยเรียบร้อย เอ้ย วายมาแบบนี้ อื้อหือ จัดไปครับท่านผู้ชมสวยงามครับเพื่อน โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมรอบนี้ได้มาที่ ห้าหมื่น นะครับ ยังเหลือหมุนฟรีสามรอบนะครับ มา เดี๋ยวจบฟรีเกมนี้ผมเลิกเลยนะครับ ดูซิว่าจะบวกเพิ่มหรือเปล่านะ แต่พูดถึงมันก็พลาดไปเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชม ถ้าคอมโบไหลดีนี่ อื้อหือ บันเทิงเลยนะครับ มาสองรอบสุดท้ายครับผม แตกแสนหรือเปล่านะครับ โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยครับท่านผู้ชมมา รวมยอดครับผม โอ้โห ได้มาที่ แปดหมื่นสองพัน นะครับ ฟรีเกมรอบเดียวรู้เรื่องครับผม เข้าฟรีเบ็ด หนึ่งพัน นะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเลิกเลยแล้วกันนะครับ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ